สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาแจก add-on อะไรนะครับ ผมจะมาสอนทำทำให้มันเป็นอย่างนี้ดูนะ หมู ที่จริงหลายคนก็อาจจะรู้นะครับ ก็คือมันใช้ command block ครับ วิธีการฆ่าตัวนี้ฆ่าให้ง่ายก่อนก็คือ เรียบร้อยซอมบี้ตาย command ง่ายๆเลยครับ command อันแรกก็คือ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เออ งั้นผมก็เอามาตรงนี้แล้วกัน <laughs> นี่ครับ อย่างนี้ effect at e invisibility แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นสีม่วงอันสุดท้าย อัน repeat repeat แล้วก็ปรับอันข้างล่างสุดให้เป็นอ่า always active นะครับ ฮะ เออลืมลืมลืมอืมอันนี้ผมจะใส่เป็นซอมบี้ฮักนะครับ ไอตัวที่มันมันจะควบคุมหมูแล้วมันก็จะล่องหน ก็คือผมจะใส่เป็นฮักนะครับ นี่พิมพ์ตามผมนะครับไทยพีนี้ เท่ากับ อืม เท่ากับ H U S K อย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้จะพิมพ์ตามผมก็ได้นะครับ มาอืม ก็ทำไมด้านนี้มันยังไม่ หายอ่ะอ๋อหายแล้ว อันต่อไป อันต่อไปให้พิมพ์ว่า อืม T P แล้วก็ at E อันนี้นะครับสองอันนี้นะ แล้วใส่คำว่าไทย P ไทย P อะไรเนี่ยนะครับเท่ากับ ตัวที่มันจะให้ควบคุมผมจะเป็นหมูแล้วกันนะครับ pig อ่า แล้วก็เว้นวรรค Z E ใส่ เอ็นนี้เข้าไปอีกครับ แล้วก็ไท P เท่ากับ ฮัก อันตัวฮักก็คือตัวที่จะควบคุมนั่นแหละครับ อืมอย่างนี้ครับ S P ประมาณนี้ครับเนี่ย อันอันนี้ก็คือ pig นี่ก็คือหมูที่ผมจะให้มันควบคุมครับผมจะให้หมูมัน ไล่ตีชาวบ้านก็คือ ผมจะให้หมูนะ pig เนี่ย คำสั่งนี้ตรงนี้ก็คือตัวควบคุมที่จะไล่ตีก็เป็นตัวที่ไล่ตีจริงหมูอ่ะจริงๆมันเดินไปตามที่ซอมบี้มันลากไปนะครับ แล้วก็ซอมบี้ฮักอ่ะมันก็จะวิ่งไปตีตัวจริงตัวตีจริงๆก็คือฮักครับ อ่ะ ปรับเหมือนเดิมครับปรับอย่างนี้ แล้วแล้วก็ เอ็น พี ซี ใช่ไหมครับ วางหมูไว้ แล้วลองวางฮักดูครับมันก็จะล่องหนแล้วหมูมันก็จะวิ่งไปตี เอ็น พี ซี อย่างนี้ครับ ตีวิลเลจเจอร์ โอเค เดี๋ยวฝนตก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ แล้ว สามารถไปคิดเอาเองก็ได้ครับอย่างเช่น จะให้ อืม จะให้เวกควบคุม Ender Dragon เอออันนั้นก็ได้ หรือมันจะหาดีถ้าเอาเวกควบคุม Ender Dragon ถ้าแต่ ถ้าถ้าไม่อยากใช้คำสั่งล่องหนก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้คือมันต้องใช้ครับถ้า ดูครับถ้ามันไม่ล่องหนนะ เดี๋ยว ถ้ามันไม่ล่องหนมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะซอมบี้มันจะขี่หมูอ่ะ มันจะดูเหมือนซอมบี้ขึ้นขี่หมู โอ้มันไม่ได้ขี่ มันวิ่งไปพร้อมกับหมู แล้วเมื่อเราทำ โอ เค เอ็กซ์ ที ไปปุ๊บ ซอมบี้มันก็จะหายไปมันก็จะเนียนขึ้น เนี่ย สวยละ เออเอาเอาฉลาดจริงๆนะครับ เกมนี้ชาวบ้านฉลาดมาก ไอ้โลกนี้ไม่มีต้นไม่ใช่ ถ้าใครอยากได้ซีดที่นี่ครับผมผมสุ่มมาเกิดมาเจอสองหมู่บ้านเลย ผมเกิดมาน่าจะประมาณตรงนู้นอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซีดอืมถ้าใครอยากได้ซีดนะครับ ซีดอันนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมสุ่มเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วขอบคุณ ยี่สิบห้า ซับด้วยค่ะ บ๊ายบาย